ทำไมหนอฉันจึงต้องพบกับเธอ ทำไมหนอฉันต้องเผลอรักเธอได้ ทำไมหนอฉันพยายามหักห้ามใจ แต่ทำไมกลับยิ่งรักปักอุรา ความคิดถึงกัดกร่อนบั่นทอนจิต เฝ้าแต่คิดครวญถึงคะนึงหา นึกถึงวันที่ได้พบได้สบตา อยากเห็นหน้านั้นอีกครั้งช่างตรึงใจ เราเหมือนคนที่พายเรืออยู่ในอ่าง ถึงคิดไปต่างๆอย่างหวั่นไหว ก็ได้แต่เก็บงำไว้ภายใน ทำอะไรไม่ได้ให้ร้าวรอน หลายเพลาแล้วหนอไม่เห็นหน้า กำลังใจเริ่มล้าและเหนื่อยอ่อน อยากพูดจาสารพัด อยากตัดรอน จำจากจรอาวรณ์รักหักใจลา